ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่ที่นี่เกม Ninja Must Die นะครับซึ่งเป็นเกมแนว action นะครับวิ่งผ่านด่านไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ต้องทำการหลบหลีกสิ่งกีดขวางและก็มีการต่อสู้ด้วยนะครับลูกเล่นของเกมนี้มีค่อนข้างหลากหลายเช่นการเก็บไอเทมเพื่อโจมตีนะครับการใช้ skill การใช้ skill ultimate อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีการขี่มังกรด้วยนะระบบการเล่นจะมีทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบแรกก็คือเป็นเนื้อเรื่องนะครับเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆอันนี้เขาบอกเลยว่าเข้มข้นแล้วก็สนุกมากนะครับแล้วก็จะมี bounty อันนี้คือจะเป็นการตั้งปาร์ตี้สามคนนะครับกับผู้เล่นอื่นหรือว่าเพื่อนนะฮะเพื่อที่จะไปจัดการบอสนะครับอีกระบบหนึ่งคือ Race Mode อันนี้คือแนวแบบ Survival ครับก็คือวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเราจะตายนั่นเองครับแล้วก็จะมีการเก็บ ranking ด้วยนะครับว่าใครเป็นที่หนึ่งของโลกใบนี้นะครับแล้วก็จะมีพวกรางวงรางวัลแจกด้วยนะเพราะนั้นก็อย่าลืมเข้าร่วมทุกกิจกรรมในเกมนะครับ โอเคมาดูตัวอย่างการเล่นของจริงเลยก็แล้วกันนะฮะว่ามันมีลักษณะอย่างไรนะฮะอันนี้ก็มีศัตรูมาอันนี้แล้วแต่เราจะโดดหลบก็ได้หรือว่าเราจะห้อยหัวไปด้านล่างก็ได้แต่อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะอันนี้เห็นไหมผมห้อยหัวผิดนะครับทำอะไรไม่ทันก็เสียเลือดไปอะไรแบบนี้ ส่วนถ้าเกิดมีเนื้อเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยก็สามารถ skip ได้นะแต่ว่ามันจะไม่ใช่เป็นการตัดฉากนะมันจะแบบว่าเออเร่งความเร็วอะเราแตะที่หน้าจอได้แล้วก็ด้านขวาบนเห็นปะเออมันจะเป็นเหมือนกับการเร่งความเร็วเฉยๆนะครับ แล้วก็เรื่องของเสียงพากย์นี่ผมชอบมากเลยนะผมเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยนะครับก็ได้อารมณ์นินจาดีนะครับเฮ้ยเวรกรรมหู เจออันนี้เป็นบอสครับผมก็พยายามหลบหลีกนะครับแล้วก็พยายามเก็บพวกรูปดาวกระจายนะครับเพราะเวลาเราเก็บดาวกระจายเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนกับว่าโจมตีใส่ศัตรูนะฮะโดยตรงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือผมจะต้องรอเก็บเกจไงพอดีเกจผมยังไม่ไม่ถึงนะครับดูด้านล่างเห็นป่ะเออมันจะมีเขาดาวอยู่แล้วก็ด้านซ้ายบนด้วยนะครับมันจะเป็น skill ultimate นะครับ อันนี้ก็ไม่น่ายากเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันโจมตีแบบมันแบ่งเลนอย่างชัดเจนเลยว่ามันจะโจมตีบริเวณไหน ดูเห็นไหมดูมันพ่นอะไรออกมาเออชุบชุบเออหลบนิดนึง โอเคอันนี้ก็ทำให้เลือดมันเสียไปค่อนข้างเยอะมันก็บ่นแหละครับสงสัยจะเรียกร่างที่แท้จริงออกมาแล้วมั้งเนี่ยอ่ะใช้ skill เลยแล้วกันครับ พอดี cooldown เก็บได้เรียบร้อยแล้วนี่ใช้ต่อเลยครับผมอันนี้เป็น skill ultimate ครับผม ก็จะยิงใส่รัวๆรัวๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะทำลายตัวของพลังโจมตีของบอสได้ด้วยนะครับบอสโจมตีมาเห็นไหมไม่โดนนะฮะเจอท่านินจาพ่นไฟของเราไปนะฮะพลังโจมตีของบอสหายไปเลยครับผม โอเค อันนี้มันหนีไปเลยครับมันบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาแก้แค้นใหม่วันหลังครับผมตามแบบฉบับตัวโกงจริงๆโอเคเริ่มด่านใหม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นด่านที่สืบเนื่องกับเมื่อกี้เลยเนื่องจากเราฆ่าบอสไม่ตายนะครับเราก็พยายามจะไล่ตามบอสแล้วก็เก็บมันให้ได้ครับผมโอ้โหนี่ผมจะหลบไงวะเนี่ยไม่รู้จะหลบไงเลยส่วนเลือดถ้าเกิดลดนะครับมันฟื้นได้นะคือปล่อยเวลาไปสักพักหนึ่งมันก็ฟื้นนะครับ เฮ้ย หืม กระโดดพร่ำเพรื่อไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ากระโดดบางที เอ้ยจะเกือบไป อันนี้ต้องโดด <laughs> โอ้โห เรียบร้อยยิ่ง ถ้าเกิดว่าไม่มีเชือกนะครับ เราสามารถกดปุ่มด้านซ้ายล่างเห็นปะมันจะเป็นเหมือนคำสั่ง dash อะมันจะแบบว่าทำให้เราแบบก้มผ่านที่มันแคบๆได้ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นแป๊บหนึ่งด้วยเห็นไหมครับ โอเคอันนี้ก็ regen เลือดมาเกือบเต็มแล้วครับ โอเค ไม่น่ามีปัญหาอะไร skill เก็บไว้สู้กับบอสเลยแล้วกัน เพราะด่านนี้น่าจะเจอบอส เอ้ยจะโอ้เกือบไม่ทัน เกือบไม่ทัน สายตาต้องไวนะครับเกมนี้ กระดูกนี้ชนได้นะครับ คือตอนแรกอะผมคิดว่าเออต้องวิ่งหนีไม่ต้องนะ เราชนได้เลยนะครับ มันจะเป็นการเก็บเกจทำให้ skill ultimate เราเต็มเร็วขึ้นครับ อันนี้ตามบอสมาได้แล้วครับ ต้องเก็บผลึกครับ ไม่งั้นบอกเลยเจ็บครับ เพราะว่าไอ้พวกวิญญาณพวกนี้มันจะพุ่งชนใส่เราไง ต้องเก็บเวท โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว skill ultimate มาแล้วครับ แต่ยังไม่ใช้รอบอสก่อน อ้าว ผ่านด่านนี้ไปแล้วครับ แหมนึกว่าจะสามารถสู้กับบอสต่อได้ยังครับ บอสมันยังคงหนีไปอยู่ครับ งั้นเกิดได้ตามฆ่ามันให้ได้ก่อนเลยกันแล้วกันเนาะ ทีนี้พอมาอีกด่านหนึ่งครับ ปรากฏว่ามันล่อเรามาติดกับดักเจอพวกซามูไรนะฮะ ดักกระทืบเราอยู่ครับ แทนที่เราจะวิ่งไล่ฆ่าบอสกันว่าต้องหนีนะครับ ก็ให้กดด้านซ้ายล่างรัวๆเพื่อทำการวิ่งหนีนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะโดนบอสเนี่ยสับรัวๆนะครับ มันจะกระโดดแบบเอาดาบฟันเราอย่างเงี้ย เราต้องคอยแบบว่ากด dash เพื่อที่จะเร่งความเร็วหนีศัตรูไปเรื่อยๆ แต่ก็จะกดเร็วมากไม่ได้ เพราะว่าบางทีมันเรียกลูกน้องเรียกอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่ะหลบไม่ได้อีกเวรกรรมใช้ skill หน่อยแล้วกัน มา เออยิงไปด้านหน้าครับผม โอ้โหเดี๋ยวนะ หลบไม่ทันน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาอีกแล้วเห็นไหม <laughs> เอ้ยใจเย็นก่อนพี่อ้า แทนที่จะจัดการบอสได้กลายเป็นจัดการไม่ได้ซะแล้วนะครับ เร็วๆเร็วๆเร็วแล้วเวลาเรากระโดดอยู่อ่ะเราเรากดไอ้นี้ได้นะ ด้านซ้ายล่างมันจะแบบว่ารีบลงพื้นครับผม เผื่อแบบเราจะกระโดดเลยเป้าหมายอะไรเงี้ยเราจะได้กดลงได้ครับ โอ้ หนีมาจนถึงหน้าผาแล้วครับ ไม่มีทางหนีแล้วครับ ก็ต้องสู้ดิแบบนี้ จริงๆไม่ต้องหนีก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดผมจำไม่ผิดผมเคยจัดการเจ้านี่ไปแล้วรอบหนึ่งนะ แต่ไม่เป็นไรครับ และนี่คือเนื้อเรื่องนะครับ คือเป็นจุดเด่นของเกมนี้เลยนะฮะทำให้เราแบบว่ามี passion ที่จะเล่นต่อไปครับ เพราะว่าเราอยากรู้ไงว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปเปิดกระชับปองกันดีกว่านะครับ เนื่องจากเกมเนี่ยเราไม่ได้วิ่งด้วยนินจาเพียงตัวเดียวนะครับ มันจะมีอย่างอื่นด้วยมีอาวงอาวุธนะฮะ มีพวกแบบว่า relic อะไรต่างๆด้วยนะฮะ งั้นก็เดี๋ยวไปเปิดกระชับปองกันที่ระบบ Wish นะครับ สำหรับกาชาปองนะครับ มันจะแบ่งตู้ตัวละครกับตู้พวกอุปกรณ์อย่างชัดเจนเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดสองตู้แรกกันละกันครับ เนื่องจากมีกุญแจอยู่บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดเลยกันละกันนะฮะ อ่ะก็คลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จริงๆดูแสงก็รู้แล้วครับว่ามันเป็น rank อะไร เช่นสีน้ำเงินก็คือจะเป็น rank R อะไรเงี้ย อ่ะก็เดี๋ยวเปิดต่อเลยก็แล้วกัน มีสามกุญแจนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเปิดไปประมาณสิบกว่าใบแล้ว คือเขามีแจกด้วยจากรางวัล Pre-Register อะไรเงี้ย แจกทั้งเซิร์ฟเวอร์ ให้ไปดูที่จดหมายครับ ถ้าเกิดไม่มีก็แสดงว่าอาจจะมาเล่นช้าไปหรือว่ายังเล่นไม่ถึง อ่าต้องเล่นไปสักพักนึงก่อนอะไรเงี้ย มันถึงจะรับได้นะครับ โอเคสามอันเป็นสีน้ำเงินหมดเลยครับ rank R หมดเลย อ่ะก็ถ้าเกิดว่าตั๋วหมดแล้วก็สามารถใช้หยกได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปเปิดตัวละครดีกว่านะนี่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 ก็เปิดได้สี่ใบก็เอาเลยกันแล้วกันครับเกมนี้สะสมไม่ครบไม่เป็นไร อุ้ยประตูสีม่วงครับอันนี้สีม่วง อืมไม่ได้เป็นตัวละครด้วยเป็นแค่เศษเฉยๆนะครับอ่ะเปิดต่อแล้วกัน อันนี้เป็นประตูนะเดี๋ยวกด skip ไปเลยก็แล้วกันนะฮะ อืมไม่ได้เป็นตัวจะได้เป็นเศษ อันนี้ล่ะ โอ้โหมี frame rate กระชากเล็กน้อยครับอันนี้ไม่ได้ตัวละครด้วยได้เป็นอาวุธเฉย <laughs> แม่ ไม่ว่ากันไม่ว่ากันโอ้โหได้อาวุธอีกแล้วโอ้โหน่าเสียดายครับ ส่วนตู้ที่เหลือก็จะเป็นตู้ปกติครับที่ใช้หยกเปิดนะครับมันก็จะไม่ได้มีการ pick up rate ตามหน้าตู้เหมือนสองตู้แรกเนาะสองตู้แรกคือจะได้พวกนี้ง่ายอะไรเงี้ยนะครับไอ้พวกนี้คือเป็นตู้ปกติส่วนตู้สุดท้ายก็จะมีการเปิดฟรีวันละครั้งแล้วก็จะมีพวกกุญแจฟรีด้วยนะครับได้จากกิจกรรมต่างๆในเกมนั่นแหละ โอเคทีนี้เราดูวิธีการเพิ่มความเก่งกันนะครับก็ดูด้านซ้ายล่างได้เลยนะครับอันแรกครับนินจาครับผมแน่นอนครับนินจามันอัปเกรดได้ด้วยนะถ้าเกิดเราเล่นไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยผ่านด่านยากจังทำไมตายไวจังอะไรเงี้ยก็แสดงว่ายังไม่ได้มาอัปเกรดเท่านั้นเองก็มาอัปเกรดให้เรียบร้อยนะฮะแล้วมันมีคำสั่ง perk ด้วยมันก็คือการอัปเกรดความสามารถตัวละครอีกรูปแบบหนึ่งนั่นแหละครับแต่ว่ามันจะต้องไปหาเศษของตัวละครมาก่อนนะครับก็ได้จากการเปิดกระชับปองเอยซื้อจากร้านค้าเอยอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านซ้ายล่างครับจะมีคำสั่ง support skill นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ต้องไปหาของมาอีกที่เป็นคัมภีร์แบบนี้นะครับซึ่งเวลาคลิกดูแล้วมันก็ดันไม่บอกนะว่าหาได้จากไหนครับแต่ว่าผมไปเห็นด้านบนอ่ะมันมีคำสั่ง insight อยู่นะครับก็คือเราต้องไปทำภารกิจตามที่กำหนดก่อนนะครับเราถึงจะปลดล็อกพวกคัมภีร์พวกเนี้ยมาอัปเกรดได้นั่นเองนะครับอย่างเช่นนี้เขาบอกว่าให้ไปปลดล็อก talent นะครับให้ครบสิบสองอันแล้ว talent อยู่ไหนอะพามาดูนี่นี่นี่อันนี้คือเป็นคำสั่ง talent นะครับก็คือจะเป็นการอัปเกรดความสามารถของเราอีกรูปแบบหนึ่งนั่นแหละแต่ว่าจะใช้พวกวัตถุดิบคนละอย่างกันนะครับแล้วก็ในนี้นะครับมันสามารถที่จะทำให้เลเวลของเราเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยอย่างก่อนหน้านี้คือเลเวลมันตันที่สามสิบใช่ป่ะเมื่อกี้น่าจะเห็นเนาะถ้าเกิดอยากจะมากกว่านั้นก็คือต้องมาปลดล็อกระบบ talent นั่นเองครับ ส่วนอันต่อไปนะครับระบบทีมนะครับด้านซ้ายล่างถัดจากนินจาเลยนะครับอันนี้คือผมเปิดกาชาปองได้มานะครับก็เอาพวก support นินจาเนี่ยมาติดตั้งเพื่อเพิ่มความสามารถได้นะครับมันจะมีบอกอยู่นะว่านินจาแต่ละตัวใช้ใช้คำว่าคนดีกว่าเนาะนินจาแต่ละคนเนี่ยมันจะเพิ่มความสามารถอะไรอย่างเช่นคนเนี้ยเขาบอกว่าเพิ่ม Attack สามสิบนะครับแล้วก็ Level หนึ่ง Urgent Mentor นะฮะก็จะเพิ่มตัวของ เอช พี หกสิบ เฉพาะ Story Mode เท่านั้นอะไรแบบนี้ครับ ส่วนอันต่อมานะครับการอัปเกรดอาวุธนะครับการอัปเกรดอาวุธก็ง่ายๆนะครับสามารถใช้คำสั่ง enhance ด้านขวาล่างได้เลยนะครับแล้วก็ใช้ไอเทมที่มันประเภทค้อนหรือว่าเลื่อนมาด้านล่างก็จะเจอไอเทมประเภทอื่นๆนะครับที่เราไม่ได้ใช้งานนะแต่แนะนำว่าให้ใช้ค้อนไว้ก่อนนะครับมันก็จะเพิ่มความสามารถได้เนาะแล้วก็ด้านบนครับมีการตีบวกอุปกรณ์ด้วยนะครับสามารถใช้ตัวของประแจได้ใช่ไหมอ่าแล้วก็สามารถใช้ไอเทมซ้ำนะฮะเพื่อที่จะเพิ่มดาวได้ด้วยแบบนี้เป็นต้นนะครับ อันต่อไปครับ Relics นะครับ อันนี้ผมได้มาจากจดหมายนะครับ ก็ได้มาตอนไหนไม่รู้แหละไปรับรับมัวๆซั่วๆมาแล้วก็ได้มาครับ ซึ่งมันสามารถติดตั้งให้กับตัวละครได้ สี่ อันด้วยกันนะครับ แล้วมันก็มีการเพิ่มความสามารถเห็นไหมอย่างเช่นอันเนี้ยทำให้เราได้รับคะแนนจากด่านมากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Max เอช พี บวก ห้าสิบ ครับ ส่วนอื่นๆของเกมนี้ก็จะมีอยู่บริเวณด้านซ้ายนะครับ ก็คือระบบเพื่อนนั่นเองนะครับ ก็หาเพื่อนกันได้เลยที่นี่นะครับ แต่ถ้าเกิดมาเล่นคนเดียวก็นะด้านล่างจะมีเพื่อนขาจรอยู่แล้วก็กดบวกไปได้เลย ก็รอเขารับเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ดูด้านขวาบนเนี่ย อันนี้มีคน request เพื่อนมาหาผมก็สามารถรับได้ที่ตรงนี้เช่นเดียวกัน เมื่อเรารับกันแล้วเนี่ยเราสามารถส่งตัวของข้าวปั้นหากันได้ด้วยครับ ต่อมาด้านซ้ายที่เป็นรูปมังกรนะครับ อันนี้คือหลังจากที่ท่านผู้ชมเนี่ยได้มังกรมาแล้วเป็นตัวแรกครับ เล่นไม่กี่ด่านก็ได้แล้วล่ะนะ เกมมันก็จะสอนให้เราแบบบังคับมังกรด้วยเนาะ นั่นแหละครับ แล้วพอเรามีมังกรแล้วใช่ไหมมันสามารถส่งไปหาของได้ พอดีผมส่งไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ แล้วเมื่อมันกลับมาเนี่ยเลเวลมันขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ว่างเมื่อไหร่อย่าลืมส่งมังกรไปหาของด้วยกันแล้วกันนะครับ จะทำให้มังกรเก่งขึ้นด้วย ส่วนต่อมาด้านล่างนะครับ ระบบร้านค้านะครับ ก็ร้านค้าเนี่ยก็จะมีทั้งสายเปย์นะครับ สายที่แบบว่าแฟชั่นใช่ไหมเออแต่ skin มันแพงมาหน่อยเกมนี้ แล้วก็จะมีพวกแบบโปรโมชั่นต่างๆนะครับ เข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีบางรายการที่มันฟรีอยู่ด้วยนะครับ ก็ลองดูอะตรงจุดแดงๆอะแล้วก็อันสุดท้ายเป็น Mystery อันนี้คือสามารถใช้เงินในเกมหรือว่าหยกในการซื้อของได้ครับ ก็แวะเวียนเข้ามาดูหน่อยกันละกันครับเผื่อมันมีของลดราคาอยู่ ส่วนเรื่อง setting นะครับจะอยู่บริเวณด้านขวาบนนะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองนั่นเองครับคลิกเข้าไปได้เลยนะครับก็จะมีการปรับพวกกราฟิกด้วยอะไรอย่างนี้นะครับแล้วมี adaptive screen ด้วยนะครับก็คือมันจะเหมือนกับบีบจอให้แบบว่ามันมันมันแล้วแต่มือถืออะบางมือถือมันยาวใช่ปะล่ะเออเราสามารถที่จะปรับให้มันแบบว่าเข้ามาแบบอยู่ด้านในได้อะไรเงี้ยเผื่อบางคนกดไม่ถนัดอะไรอย่างงี้นะครับโหมดประหยัดพลังงานจะเปิดไหมอ่ะถ้าเปิดก็ทำให้ตัวของแบตเตอรี่มันอยู่ได้ยาวนานขึ้นแต่ว่าแลกมาด้วยกราฟิกกับ frame rate ที่มันลดลงนั่นเองครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นพวกเสียงอันนี้ไม่มีอะไรเนาะเสร็จแล้วดูด้านซ้ายนะครับก็จะมีตัวของภาษาซึ่งภาษาไทยไม่มีนะครับถ้ามีผมก็จะรีวิวตัวเกมเป็นภาษาไทยให้ดูอยู่แล้ว ส่วนเสียงนะครับก็ผมเปลี่ยนเป็นญี่ปุ่นเพราะว่ามันเข้ากับตัวเกมดีนะครับส่วนอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญแล้วนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมกันละกันนะอ๋อผมลืมไปอย่างหนึ่งคือเกมเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะมันไม่ได้บังคับ login นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเล่นไปไกลแล้วเนี่ยอยากจะ save ไอ ดี เก็บไว้อะมาที่ระบบ service นะครับแล้วก็กดคำสั่ง bind account นะครับมันก็จะให้เราเลือกนะว่าเราจะ bind account หรือว่า save ไอ ดี ไว้ที่ไหนนั่นเองนะครับ